ในที่สุดก็หาเจอแล้วจ้าบอนนาน่าครีมชีส ที่ CJ จะบอกว่าแวะ CJ แบบหลายที่มากกว่าจะแบบว่าหาเจอ นี่มันรวมกันมาแบบนี้ เราก็แค่ดึง อ๋อเขาคิดมาแล้ว เค้กก้อนหมี ชิมกันว่าจะเป็นยังไง หอมกล้วยหอมมากสไตล์แบบบอนนาน่าเลย คือแบบว่ากลิ่นเค้กกล้วยหอมคือตีเลย แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นบอนนาน่าแท้ๆเลยก็ฉ่ำกว่า แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีความแบบร่วนๆนิดนึง ส่วนครีมชีสเนี่ยมันมีความเป็นแบบวิปครีมเบาๆอะ หอมนม คือแบบว่ารู้สึกว่ามันคล้ายๆวิปครีมมากกว่าครีมชีสแต่มันก็แบบว่าเค็มปลายๆนิดๆใครที่แบบว่าไม่ชอบครีมชีสอะจะชอบอันนี้ เพราะว่า มันไม่ชีสตะโกนเกิน มีความแบบนัวนมนมนัวนัวนมนมเข้ากันมาก แต่คือแบบ ตัวนี้น่ารักเนาะ มันมีความเป็นหมีอะ ใครที่ยังตามล่าหาไม่เจอนะ บอกเลยว่าแวะให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวก็หาเจอเอง ไป